ตั้งแต่ออกมาเนี่ยผมยังไม่ได้หารือ เรื่องแนวทางทางการเมืองกับคุณจตุพรนะครับ มีโทรศัพท์พูดคุยกันบ้างก็ตามประสาพี่น้องเพื่อนมิตรที่กอดคอต่อสู้กันมายังไม่ได้พบปะ หรือยังไม่ได้นั่งพูดคุยกัน ดังนั้นการเคลื่อนไหว หรือการนัดหมายวันที่ 4 เมษายนนั้น ส่วนตัวผมได้ทราบเรื่องจากทางสื่อมวลชนเท่านั้น ยังไม่ได้รับแจ้งหรือยังไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารใดๆอย่างไรก็ตามก็เห็นว่า ทั้งคุณจตุพรและก็คณะหลายๆท่านที่ มีความเคลื่อนไหวอยู่ในเวลานี้ ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่ มีประสบการณ์มีศักยภาพ ส่วนว่าจะกำหนดแนวทางประการใดอย่างไร ก็ขอให้สื่อมวลชนและประชาชนได้ติดตามเอาจากผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับ
มองกระบวนการเคลื่อนไหวของนักศึกษาประชาชนในเวลานี้อย่างไรบ้างครับ เราประเมินไหมว่าจะเดินไปได้ไกลขนาดไหน
ผม คงไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะ ประเมินว่า ความเคลื่อนไหวของนักศึกษาประชาชนเวลานี้ จะไปได้ไกล แค่ไหนหรือไม่ เพราะว่า เมื่อพวกเขา ออกมายืนบนวิถีของการต่อสู้ เมื่อพวกเขาได้วางชีวิตอิสรภาพ ของตัวเอง ลงเป็น เดิมพันในการต่อสู้นี้ พวกเขาก็เท่ากันกับผมนั่นแหละครับ ถ้าผมเป็นนักต่อสู้คนหนึ่ง พวกเขาก็เป็นนักต่อสู้อีกหลายคน ที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีของการต่อสู้เท่าเทียมกัน ผมเคารพใน ความเคลื่อนไหว เคารพในความคิดเห็นของพวกเขา และผมก็คิดว่า ผมคงไม่แน่พอที่จะมานั่งประเมิน สิ่งที่พวกเขากำลังต่อสู้อยู่ด้วยชีวิตด้วยอิสรภาพ ด้วยสิ่งที่ต้องเผชิญและแบกรับนานับประการ ถ้าผมจะพูดได้ ผมก็จะพูดเพียงว่า ภายใต้จุดยืนทางการเมือง ที่ไม่เปลี่ยนแปลงของผม และก็ของพี่น้อง ที่ร่วมต่อสู้กันมาจนวันนี้ ผมขอแสดงตัว เคียงข้าง นิสิตนักศึกษาและประชาชน ที่กำลังต่อสู้อยู่ในปัจจุบัน พร้อมกันนั้น ผมขอปฏิเสธ ข้อกล่าวหาบิดเบือนให้ร้ายป้ายสี ว่าการแสดงท่าทีเช่นนี้ หมายถึงการมุ่งร้าย หมายถึง การโค่นล้มทำลายสถาบัน จุดยืนทางการเมืองของผม ของเพื่อนมิตรที่สู้กันมาเด่นชัดมาตลอด แต่เมื่อในวันที่ คนหนุ่มสาว เมื่อในวันที่พี่น้องประชาชนออกมาสู้ แล้วกำลังถูกกระทำอยู่เช่นนี้ ผม มีท่าทีอย่างอื่นไม่ได้ ผมแสดงจุดยืนอย่างอื่นไม่ได้ ผมต้องยืนเคียงข้างพวกเขา ผมต้องยืนเคียงข้างประชาชน ผม มีโอกาส ได้พบกับ พวกเขาหลายคน ขณะที่ผมอยู่ในเรือนจำ แม้ไม่ได้พูดคุยกันมากนัก เพราะผมเข้าไปก่อน บางช่วงเวลา ก็อยู่นอกเงื่อนไขการกักโรค จึงได้ใช้ชีวิตปกติ เหมือนผู้ต้องขังทั่วไปในแดนสอง แต่น้องๆช่วงเวลานั้นเข้าไปอยู่ส่วนใหญ่ก็ไม่ถึง14วัน ดังนั้นพวกเขาจึงใช้เวลาส่วนมาก อยู่ ในเรือนนอน ตามมาตรการกักโรคของทางเรือนจำ อย่างไรก็ดี ก็มีช่วงเวลาที่ เจ้าหน้าที่เบิกตัวพวกเขาออกมาเพื่อพบทนายความ เพื่อพบผู้หลักผู้ใหญ่ของรัฐบาลของกรมราชทัณฑ์ ที่เข้าไปพูดคุย เข้าไปดูแลความเป็นอยู่ แม้แต่ละช่วงเวลา ได้พูดคุยกันสั้นๆ แต่ว่า ผมคิดว่าผม ห่วงใยพวกเขาผมคิดว่าผมเป็นห่วงพวกเขา ทุกเช้า เมื่อผมออกจากเรือนนอน แล้วเดินผ่านห้องที่พวกเขาถูกจำขังอยู่ ผมต้องชะโงกหน้า ไปเรียกพวกเขาทุกครั้ง เพราะผมเป็นห่วงว่า น้องๆเขาไม่เคยถูกขัง มาอยู่รวมกับผู้ต้องขังอื่นๆแล้วจะเป็นอย่างไร ปลอดภัยหรือไม่ขนาดไหน ผมได้เห็น พวกเขาคุยกันเอง ผมได้เห็นเวลาเขากิน ผมได้เห็นเวลาเขานอนหลับ ไม่ว่าเขาจะประกาศตัวเป็นนักต่อสู้เป็นนักปฏิวัติ หรือประกาศตัว เป็นผู้กล้าหาญใดๆก็ตาม แต่จากสายตาที่ผมเห็นจากเนื้อชีวิตที่ผมได้สัมผัส จากประสบการณ์ที่ผมผ่านพบชีวิตมาจนเป็นพ่อคน สิ่งหนึ่งที่เขาปิดบังผมไม่ได้สิ่งหนึ่งที่พวกเขาปฏิเสธผมไม่ได้ คือพวกเขายังเป็นเด็ก บางคน ถ้าผมมีลูกเร็วตอนอายุ 24 25 พวกเขาเป็นลูกผม ดังนั้น ผม รู้ดีว่า อิสรภาพของผมเปราะบาง แล้วการแสดงจุดยืนหรือการพูดเรื่องราวเหล่านี้ ก็อาจจะทำให้ความเปราะบางนั้น เปราะบางไปอีก แต่ผมไม่คิดจะมีทางเลือกอื่น ผมคิดว่า ประเทศนี้ ไม่สามารถจะพูดถึงอนาคตที่สดใสงดงามได้เลยตราบเท่าที่อนาคตของชาติยังอยู่ในกรงขัง เราไม่สามารถจะกล่าวอ้างอธิบายใดๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำทำเพื่อลูกหลาน ในวันที่ลูกหลานซึ่งถูกขังยังไม่ได้กินข้าว ในวันที่ลูกหลานซึ่งถูกขัง ร้องห่มร้องไห้หวาดกลัวความตายและโหยหาอิสรภาพ ในความเคลื่อนไหวของพวกเขา ไม่ว่าจะแนวคิดหรือแนวทางการต่อสู้ มีทั้งส่วนที่ผมเห็นด้วย และมีทั้งส่วนที่ผมห่วงใย แต่ในความเป็นคนหนุ่มสาวของพวกเขาในความเป็นพลังบริสุทธิ์ของพวกเขาผมมีแต่ความรู้สึกรักห่วงใยเอาใจช่วยเพียงอย่างเดียวไม่มีความรู้สึกอื่น ผม เป็นของผมแบบนี้ และผมเชื่อว่า สังคมนี้ เราไม่ควรจะมองเห็นชีวิตและอิสรภาพของคนหนุ่มสาวที่กำลังถูกกระทำ เป็นชัยชนะเป็นความสะใจ เป็นเรื่องที่ ยอมให้มันเกิดขึ้นได้ เพียงเพราะเขายืนอยู่คนละฝ่ายกับอำนาจ หรือเขายืนอยู่คนละฝ่ายความคิดกับคนบางกลุ่มเท่านั้น บางคนบอกว่า เมื่อ เด็กๆทำผิด เด็กๆก็ต้องรับผิดชอบ เมื่อ ละเมิดกฎหมาย ก็ต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย ผมอยากจะถามว่า ท่านคิดอย่างนั้นกันจริงหรือเปล่า เพราะสำหรับผมผมไม่ได้คิดแบบนั้น เราสู้กันมา10 กว่าปี แล้วจนถึงวันนี้การต่อสู้นี้ก็ยังคงอยู่ แล้วคนรุ่นลูกรุ่นหลาน ออกมาสู้วันนี้ ถูกดำเนินคดีถูกกระทำต่างๆนานามากมายโดยเราทั้งหลายบอกว่าเขาต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป ในหัวใจผมปฏิเสธในหัวใจผมกำลังบอกตัวเองว่าคนรุ่นเราต่างหากต้องรับผิดชอบ ต่อสิ่งที่เราทำกันลงไปแล้วทำให้พวกเขา ต้องออกมาสู้ในวันนี้ ถ้าบ้านเมืองมันเดินไปตามวิถีทางที่ถูกต้องจริง ถ้าบ้านเมืองมันปกครอง ในระบอบการปกครอง ที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ไม่มีอำนาจนอกระบบมาแทรกแซงไม่มีเผด็จการรัฐประหารเข้ามายึดกุมประเทศไม่มีกติกากดขี่เช่นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เด็กพวกนี้ต้องอยู่ในห้องเรียนไม่ได้อยู่ในห้องขัง เด็กพวกนี้ต้องใช้สติปัญญาใช้วิชาความรู้ของตัวเอง นำพาตัวเองให้เข้มแข็งเพื่อเป็นอนาคตเป็นความหวังของคนทั้งชาติ ดังนั้น ผมคิดว่า ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น ชะตากรรมของคนหนุ่มคนสาวที่เกิดขึ้น คนรุ่นเราต้องรับผิดชอบ เอาเด็กออกจากห้องขัง แล้วเรามาแก้ปัญหากันแบบผู้ใหญ่ เรามาแก้ปัญหากันด้วยเหตุด้วยผล เรามาแก้ปัญหากันด้วยความจริง เรามาแก้ปัญหา กันด้วยความปรารถนาดีต่อบ้านเมืองและปรารถนาดีต่อกันและกันอย่างแท้จริง ถ้าเปรียบประเทศเป็นบ้าน คนรุ่นพวกเราเป็นพ่อแม่ คนหนุ่มสาวรุ่นปัจจุบันเขาเป็นลูก พ่อแม่มีปัญหาทะเลาะกันมา10 กว่าปีจนวันหนึ่งลูกโตขึ้นแล้วลูกลุกขึ้นตะโกนขึ้นกลางบ้าน สิ่งที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องทำคือตั้งใจฟังเขา พยายามที่จะ แก้ไขปัญหาให้เขาหรือแก้ไขปัญหาร่วมกับเขา ไม่ใช่เอาเขาไปขัง ผม คิดว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น มันเป็นสัญญาณ ที่ถูกส่งตรง มาจากคนที่กำลังจะเติบโตมารับผิดชอบบ้านเมืองต่อไป เขาตอบเราแล้วว่าเขาไม่ยอมรับสังคมที่เป็นมา เขาตอบแล้วว่าเขาอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงตามความเป็นจริงของสถานการณ์ และผมคิดว่า ใครก็ตามในบ้านเมืองนี้ไม่ควรเกรงกลัว หรือปฏิเสธความเปลี่ยนแปลง ในโลกใบนี้ความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องแน่นอนที่สุด วิทยาการองค์ความรู้ต่างๆทำให้มนุษย์สามารถจะสำรวจทุกอย่างทั้งในสุริยะจักรวาล ทั้งเรื่องบนดินใต้ดินทุกเรื่อง มนุษย์สามารถที่จะเข้าถึงและสำรวจได้ แล้วมนุษย์ก็พบว่าไม่มีเรื่องใดเลยที่ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเลยที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่มีสิ่งใดเลยอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์นี้ เมื่อพลังของความเปลี่ยนแปลงส่งสัญญาณมาชัดขนาดนี้ กลายเป็นว่าผู้มีอำนาจ กลายเป็นว่ารัฐ ได้ทุ่มเทใช้กำลังใช้กฎหมาย ใช้ทรัพยากรใช้ความรุนแรงใช้ทุกอย่างเพื่อพยายามควบคุม ทั้งที่สิ่งที่เป็นจริงควรจะพยายามเข้าใจมันต่างหากผมไม่เชื่อ ว่าจะมีใครไปล้างสมอง ผมไม่เชื่อ ว่าจะมีใครไปเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือจิตวิญญาณของคนหนุ่มคนสาวในวันนี้ จนถึงขั้นทำให้เขาสามารถจะเคลื่อนไหว สามารถจะทำอะไรก็ตามตามแต่คนที่ล้างสมองปรารถนาผมไม่เชื่อ ผมมีวิธีคิดของผมง่ายๆ โลกยุคปัจจุบันแม้แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ไม่ใช่จะจูงใจลูกได้ง่ายๆ เขาเติบโตในวันเวลาของเขาเขาเติบโตในโลกอีกใบหนึ่งของเขา ดังนั้น ผมว่าเราอยู่กันได้ด้วยความจริง แล้วเราจำเป็นต้องยอมรับความจริงก่อนที่ ทุกอย่างมันจะเสียหายเลวร้ายไปมากกว่านี้ ว่านี่คือพลังบริสุทธิ์ ที่เขาสะท้อนออกมา นอกเหนือจาก เรื่องหลักการ นอกเหนือจาก เรื่อง ชะตากรรมของคนหนุ่มสาวที่ผมได้ประสบพบเจอบ้างแล้วนั้น อีกเหตุผลสำคัญที่ผม ต้องประกาศจุดยืนเคียงข้างพวกเขา ก็คือ ในนามของความเป็นมนุษย์ ผมเป็นคนเสื้อแดง ผมเป็นมา10 กว่าปีจนบัดนี้ก็ยังเป็น และผมเชื่อว่าทั้งชีวิตผม ก็ไม่ได้รู้สึกตะเข็ดตะขวงใจ หรือเป็นเรื่องเสียหาย ที่จะเป็นคนเสื้อแดง ผมต่อสู้ ร่วมกับพี่น้องผู้ร่วมอุดมการณ์มา10 กว่าปี เราเป็นคน ที่ถูกยิงทิ้ง เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เราถูกจำขัง ถูกไล่ล่า ถูกเขาเหยียบย่ำ แบกรับคำดูหมิ่นเหยียดหยาม ต่างๆมากมาย เราถูกยิงตายกลางถนนเป็นร้อย แล้วเราก็เห็นเขาออกมาล้างถนน คดีของพี่น้อง ที่บาดเจ็บล้มตายไม่ถึงศาล เราถูกเรียกเป็นควาย เราถูก ตราหน้าว่าเป็นขบวนการรับจ้าง เราถูกกาหัว ว่าเป็นพวกไร้การศึกษา เป็นคนไร้ค่า10 กว่าปีที่ผ่านมา พวกผมต่อสู้แล้วก็เจอกับสิ่งนี้ แต่พวกเขา คนหนุ่มสาวเหล่านี้ พวกเขาเป็นคนกลุ่มแรก ที่หยิบยื่นความเข้าใจ หยิบยื่นความเห็นใจ และหยิบยื่นเกียรติยศให้พวกผม พวกเขาเป็นคนกลุ่มแรก ที่ตะโกนเรียกพวกผมกลางท้องถนน พวกเขาเป็นคนกลุ่มแรก ที่บอกว่าเข้าใจเราแล้ว เห็นใจเรา อยากขอโทษเพราะเมื่อก่อนเข้าใจผิด พวกเขาเป็นคนกลุ่มแรกที่ทำเรื่องแบบนี้ ในนามของความเป็นมนุษย์ผมทิ้งพวกเขาไม่ได้ ผมมีโลกใบเดียว ถ้าผมต่อต้านเผด็จการในเมียนมา ผมก็ต่อต้านเผด็จการในประเทศไทยด้วย ถ้าผมประณามการเข่นฆ่าประชาชนที่เมียนมา ผมก็ต้องไม่ยอมรับ การกระทำใดๆต่อประชาชนต่อคนหนุ่มสาวและเยาวชน ในประเทศไทยด้วย ผมอยากจะบอกทุกฝ่ายนะครับ ว่าที่ผมพูด ไม่ใช่ผม จะประกาศเผชิญหน้า ไม่ใช่ผม จะท้าทาย แล้วออกไปเดินนำหน้าขบวนที่เขากำลังทำอยู่เวลานี้ ไม่ใช่ แต่ผมพูด จากหัวใจจริงๆ ผมคิดแบบนี้ผมเชื่อแบบนี้และผมเป็นคนอย่างนี้ แล้วถ้าหากว่า ใครก็ตามจะเห็นว่าการพูดวันนี้ เป็นเรื่องที่เป็นปัญหา เป็นเรื่องที่ ร้ายแรงทำลายชาติทำลายบ้านเมือง ผมก็จะไม่เปลี่ยนคำพูด ผมยืนยัน ว่า ความเปลี่ยนแปลง มันกำลังเกิดขึ้นแล้วมันเดินเร็ว ถ้าไม่เข้าใจถ้าไม่เท่าทัน มันจะพากันพังหมด มันจะเสียหาย กันทั้งระบบ ไม่มีเหลือไม่ว่าใครฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด คงพูดยาวหน่อยสำหรับคำถามเมื่อสักครู่ ไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนั้นหรือว่าเลยเถิดไปถึงคำถามอื่นบ้างก็ตามแต่ว่า อย่างที่บอกครับ มันอยู่ในใจ มันก็ต้องพูดออกมา
การประกาศเสียงข้างนักศึกษาประชาชนนะจะมีโอกาสได้เห็น